สวัสดีค่ะผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะมาช้อปปิ้งกันท่านที่เดินทางมาเที่ยวตลาดนัดไม่ได้ไกด์แพทช่วยเหลือให้คุณผู้ชมช็อปถึงบ้านนอนชมนั่งชมแต่ว่าชมนานๆจะไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่คลิปนี้เป็นผ้าไหมสามตะกอย้อมสีเคมีสีสันสวยงามนะคะจำเบอร์ว่าชอบเบอร์อะไรราคาเป็นราคาเดียวในคลิปนี้ค่ะโปรโมชั่นนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่แล้วอยากให้อาบน้ำยาก็เลยนำเสนอในคลิปนี้ผ้าไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์ทอมือทอมือทอด้วยใจมัดหมี่ด้วยใจนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งทั่วไทยเย็บเย็บริมด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าปลายทางก็ห้าสิบ บาทนะคะมีค่าเก็บปลายทางอันดับแรกคุณผู้ชมอยากให้ชัดคลิกไปตรงสี่เหลี่ยมนี้คลิกแล้วมันจะขยายจอให้ยาวเห็นชัดเลยค่ะใครที่รับชมภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันตกคนไทยในต่างแดนกดไลค์กดถูกใจคอมเมนต์เป็นกำลังใจทักทายไกด์แพทได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า มาสวยๆวันนี้แต่งตัวให้คุณผู้ชมจะได้ดูแล้วมีความสุขกับการสวมใส่ผ้าไหมใส่แล้วสุขภาพดีและก็ใส่แล้วเย็นสบายถ้าเกิดหน้าหนาวก็จะอุ่นถ้าใส่ตอนร้อนก็จะเย็นสบายมาไปผืนที่หนึ่งกันเลยนะคะไปกันเลยจ้าค่ะรหัส เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง นะคะเป็นลายนพเก้าท้องผ้าจะเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะท้องผ้านี่คือ เอ หนึ่ง ค่ะนี่ เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง ราคาเท่ากันหมดในคลิปนี้นี่ค่ะสวยไหมคะไปชมลายใกล้ๆกันเลยค่ะนี่นะคะ เอ หนึ่ง นพเก้าค่ะมัดหมี่สวยทอสวยสำหรับเบอร์หนึ่งค่ะ เอ หนึ่ง ค่ะเบอร์ เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง ต่อไปเป็น เอ สอง จ้าเพื่อความไม่สับสนนะคะเพราะผ้าไหมลงในคลิปนี้มันมีหลายคลิปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสับสน เอ สอง ค่ะเลียนแบบครามเคมีนะคะลายดอกมะเขือค่ะสวยค่ะเบอร์ เอ สอง ค่ะ เอ สอง นี่ค่ะสวยไหมคะ เอ สอง อ่า ต่อไปจะไปชมผืน เอ้ย ไปชม <laughs> ไปชมผืนจริง ก็อยู่ผืนจริงนะเนี่ย ไปชมใกล้ๆกันค่ะ เอ สอง ค่ะ เนี่ย เฉียงบนเฉียงล่างค่ะ ดอกมะเขือค่ะ ตรงกลางนะ สวยมากค่ะคุณผู้ชม คลามเคมีนะคะ อืม สำหรับ เอ สอง จ้า นะคะ ต่อไป เอ สาม ค่ะ เอ สาม เอ สาม ก็ดอกมะเขือค่ะ เอ สาม ดอกมะเขือ ดอกมะเขือ สวยมาก เอ สาม นี่ค่ะ เอ สาม ดอกมะเขือค่ะ อ่ะ ไปชมใกล้ๆกันค่ะ เอ สาม ดอกมะเขือนะคะ นี่ค่ะ จ๊ะเอ๋ <laughs> เอ สาม ค่ะ สวยไหม ค่ะ ต่อไปเป็น เอ สี่ ค่ะ สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงิน สวยค่ะ สีน้ำเงิน เดี๋ยวนะคะ นี่ เอ สี่ ค่ะ สวยไหม สวยทุกผืนเนาะ <laughs> เอ สี่ จ้า เอ สี่ เอ สี่ มีประมาณ สิบแปด ผืนค่ะ ชมกันยาวๆค่ะ นี่ค่ะ เอ สี่ ค่ะ สวยไหมค่ะ เอ สี่ นะคะ ต่อไปเป็น เอ ห้า ลายประตูวังยอดฮิตติดชาร์ตค่ะ สีน้ำเงินนะคะ เป็นลายมงคลแล้วก็เป็นลายที่น่าจะนิยมไปให้เป็นของขวัญนะคะ เอ ห้า นะคะ นี่ค่ะ อ่านุ่งให้ชมค่ะ เอ ห้า ค่ะ นี่ค่ะ ก็เท่านี้นะคะ การมัดหมี่ค่ะ อ่ะ ไปดูใกล้ๆค่ะ เอ ห้า นะคะ ประตูวัง จะเอ เอ ห้า ค่ะ สวยไหม เอ ห้า แล้วนะคะ ต่อไป เอ หก ค่ะ เอ หก ค่ะ เอ หก เอ หก ค่ะ เอ หก จะเป็นลายโฮนะคะ เอ หก ค่ะ เชิงบนเชิงล่างพี่คุณค่ะ เอ หก ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ไปเลยค่ะ เอ หก ค่ะ เอ หก เชิงบนเชิงล่างพี่คุณค่ะ ท้องผ้าดำค่ะ เอ หก นะคะ นี่ค่ะ เอ หก นะคะ เอ หก ต่อไป เอ เจ็ด ค่ะ เอ เจ็ด เอ เจ็ด เอ เจ็ด นะคะ จะเป็นดอกมะเขือ ท้องผ้าจะเป็นสีเลือดหมูค่ะ เอ เจ็ด นี่นะคะ ไม่อยู่ในตัวคนค่ะ เอ เจ็ด เอ เจ็ด นะคะ ไปค่ะ เอ เจ็ด ไปชมใกล้ๆค่ะ เอ เจ็ด ค่ะ เอ เจ็ด นะคะ ดอกมะเขือค่ะ ท้องผ้าดำตรงด้านบนนะคะ ตรงกลางจะเป็นเลือดหมูค่ะ เอ เจ็ด นะคะ อ่า นี่คือ เอ เจ็ด ค่ะ ค่ะ ต่อไป เอ แปด เอ แปด เอ แปด ค่ะ เอ แปด ก็เป็นดอกมะเขือเหมือนกัน สีมังเปลือกมังคุดค่ะ เอ แปด ค่ะ ดอกมะเขือค่ะ สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ทอแน่นๆค่ะ เอ แปด ค่ะ เดี๋ยวนะ อยู่ในตัวคน ปิ้วปิ้วปิ้ว นี่ นี่ค่ะ เอ แปด ค่ะ ค่ะ ไปชมใกล้ๆกันค่ะ เอ แปด สวยค่ะ เชิงล่างเป็นต้นสนค่ะ นี่คือ เอ แปด ค่ะ ดอกมะเขือค่ะ เปลือกมังคุดค่ะ เอ แปด นะคะ นี่เลยค่ะ เอ แปด นะคะ ต่อไป เอ เก้า เอ เก้า เอ เก้า ก็จะเป็น ประตูวังแต่เป็นสีม่วงค่ะ เอ เก้า ประตูวังแต่เป็นสีม่วงค่ะ นี่ค่ะ เป็นลายมงคล แล้วก็เป็นลายโบราณ เอ เก้า ค่ะ สวยไหมคะ สวย เอ เก้า ไปชมใกล้ๆกันนะคะ เอ เก้า เอ เก้า ประตูวังสีม่วงค่ะ เชิงล่างจะเป็นต้นสนนะคะ เอ เก้า สีม่วงค่ะ เอ เก้า เอ เก้า สีม่วงนะคะ เอ เก้า สีม่วง ต่อไป A เอ สิบ ค่ะ เอ สิบ เอ สิบ ก็จะเป็นดอกมะเขือ ดอกมะเขือ ท้องผ้าจะเป็น เปลือกมังคุดค่ะ เอ สิบ นะคะ เอ สิบ เอ สิบ เอ สิบ นะคะ อ่า ไปดูใกล้ๆกันค่ะ เอ สิบ ค่ะ เชิงบนเชิงล่างใบสีค่ะ สวยมาก รอเจ้าของอยู่นะคะ เอ สิบ จ๊ะเอ เอ สิบ ค่ะ ยังไม่จบนะคะ เอ สิบ ต่อไป เอ สิบเอ็ด ค่ะ เอ สิบเอ็ด เอ สิบเอ็ด มาดูกันค่ะ เอ สิบเอ็ด เอ สิบเอ็ด ไม่รู้ลายอะไรแต่ว่าเก๋ดีค่ะ ลายสร้างสรรค์นะคะ ลายประยุกต์ค่ะ เอ สิบเอ็ด ค่ะ สวยมากค่ะ เอ สิบเอ็ด คัดมาแล้วค่ะ เอ สิบเอ็ด ท้องผ้าจะเป็นเปลือกมังคุดค่ะ เอ สิบเอ็ด นะคะ นี่ค่ะ เอ สิบเอ็ด ไปดูใกล้ๆค่ะ เอ สิบเอ็ด นะคะ เอ สิบเอ็ด เอ สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไป เอ สิบสอง ค่ะ เอ สิบสอง นะคะ เอ สิบสอง สีม่วงค่ะ เอ สิบสอง สีม่วง สีม่วงค่ะ สีม่วงค่ะ ลาย กาชาดค่ะ สีม่วงค่ะ สีม่วง สวยค่ะ สีม่วงกาชาดแล้วก็ดอกมะเขือค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปลายประตูวังค่ะ มีเยอะค่ะ ประตูวังสีน้ำเงินนะคะผืนนี้น้ำเงินค่ะ ไม่ใช่ม่วงนะคะ น้ำเงิน ค่ะ น้ำเงินนะคะผืนนี้ นี่นะคะ ไปชมกันเลยจ้ะ ติ้ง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  ติ้งติ้งประตูวังนะคะ เชิงล่างจะเป็น ดอกกระเจียวค่ะ สวยค่ะ สวยทุกผืนแล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบ แบบไหนนะคะ ต่อไปผืนต่อไปค่ะ ผืนต่อไป ผืนต่อไป ดอกลำดวนค่ะ เชิงบนเชิงล่างพิกุลค่ะ ท้องผ้าดำค่ะ ดอกลำดวนนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยไหม สวยไหม อ่าไปดูใกล้ๆกันค่ะ สวยค่ะ สวยทุกผืนนะคะ เริ่มเมื่อยขาแล้วเพื่อคุณผู้ชมจริงๆนะเนี่ย ผืนต่อไปค่ะ ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละ อ่า ต่อไป ผืนนี้ ผืนนี้เลียนแบบครามเคมีนะคะ เป็นแบบครามเคมีค่ะ อ่า ไม่รู้ จะพูดว่าอะไร ไปต่อแล้วกันนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ สวยไหม สวยหมดทุกผืนนะคะ อยู่ที่ว่าคุณผู้ชม อยากได้แบบไหน ติ้วแนว อ่ะ ไปชมใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เลียนแบบครามเคมีจึงล่างเป็นดอกพิกุลค่ะ นี่เลย ใกล้ละใกล้ละใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะคะ อีกสามผืนสุดท้ายค่ะ ต่อไป สีออก สีออกอะไรดี สีออก สีออกกลีบบัววะ นะคะ สวยดี ผืนนี้สวยดีนะคะ น่าจะเป็นแบบ ชมพูกลีบบัว หรือเป็นสีพีชหรือเปล่าคะ ไม่รู้สีอะไรดี แต่สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ อยู่ในตัวคนก็สวยแบบนี้ ติ้งแนว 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 อ่ะ ไปดูใกล้ๆกันค่ะ อืม อืม สีจริงมันจะเป็นแบบ ออกเป็นเหมือนสีคลั่งอะ แต่เป็นคลั่งเคมีนะคะเนี่ย อ่า สวยค่ะ สวยค่ะ สวย ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ต่อไป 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 ท้องผ้าจะเป็น สีเปลือกมังคุดค่ะ สวยมากผืนนี้ นะคะ ผืนนี้ค่ะ อ่า นี่นะคะ อ่า สีม่วงนะคะไอ้เปลือกมังคุดค่ะ สวย อ่า จะหมดแล้วค่ะ หมดแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว จะได้ตัดสินใจสักที อ่า รองบ๊วยค่ะ รองบ๊วย รองบ๊วย มาดูนะคะ ผืนนี้ ผืนนี้ อะไรเอ่ย ผืนนี้นะคะ ผืนนี้ อ่า ดาวเรืองค่ะ ดาวเรือง ท้องผ้าจะเป็นดำนะคะ ท้องผ้าจะเป็นดำ นี่ค่ะ สวยดี สวยทุกผืนนะจ๊ะ เลือกมาแล้วจ้ะ ไกด์แพทนะจ๊ะ นี่ งามบอ อ่า นี่ค่ะ ดู ไปดูใกล้ๆกันจ้ะ ท้องผ้าสีดำค่ะ ดำหรือเม็ดมะขามนี่แหละ เดี๋ยวดูเนี่ย เดี๋ยวดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ ท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขามค่ะ ขออภัย ค่ะ ผืนนี้ค่ะ รองบ๊วยค่ะ ต่อไปผืนสุดท้ายที่ไกด์แพทสวมใส่อยู่นี่ค่ะ เป็นผืนสุดท้าย เป็นลายประตูวัง ทอเครือสมอ สีฟ้าน้ำทะเลสวยมากนะคะ ผืนสุดท้ายนี้สนใจให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นุ่งสดแบบนี้สำหรับผืนสุดท้าย สนใจทักมาได้เลยนะคะ ราคาพิเศษค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งทั่วไทย ถ้าเก็บปลายทางมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ห้าสิบ บาท สนใจ แอดไลน์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ถ้าชมมันเพลินก็กดถูกใจเป็นกำลังแรงใจ ทักทายไกด์แพทหลังไมค์ได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกันในคลิปต่อไปอย่าลืมเอฟกันมาคลิปแต่ละคลิปมีกำหนดเวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะคะ ถ้าเข้ามาชมมีเวลามีพศแล้ว หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ชมเพลินๆขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย